ถ้าคุณกำลังชมคลิปนี้อยู่ เราทราบดีว่าตั้งแต่ปี 2563 ที่ผ่านมา พวกคุณผ่านอะไรมามากมาย อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ เพราะในปี 2564 นี้ เราต้องลุกขึ้นมาสู้ ให้เป็นปีที่ดีกว่าเดิม ผมขอเป็นตัวแทนกลุ่มบริษัทอินเตอร์ลิงค์ขอให้ทุกท่านมีพลังและประสบแต่ความสุขในทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาครับ
ในปีที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้เราจะพบวิกฤตมากมาย ในนามประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจ เชื่อมั่นในความดีนะคะ และก็คิดว่าอย่างไรก็ตาม การทำความดีของเราจะเป็นพลังบวก ซึ่งทำให้ในปี 2564 เนี้ยเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำความดีต่อไปนะคะ
ตลอดระยะเวลาปี 2563 ที่ผ่านมานะคะ ก็สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมไปถึงกลุ่มบริษัทอินเตอร์ลิงค์ของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มบริษัทของเราเนี่ยต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะสามารถรับมือแล้วก็ให้เราเนี่ยฝ่าผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เราก็เชื่อว่าสิ่งนี้ที่เราได้ปรับไปในปี 2563 เนี่ยจะส่งผลให้ปี 2564 เนี่ยกลุ่มบริษัทอินเตอร์ลิงค์ของเราจะสามารถเติบโตได้อย่างมีคุณภาพต่อเนื่องและก็ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ขอบคุณลูกค้าที่ยังอยู่เคียงข้างกัน
เราจะร่วมกันก้าวเดินหน้าต่อไป เพื่อก้าวผ่านสถานการณ์นี้ได้อย่างดีที่สุด
และเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
เราพร้อมดูแลลูกค้า
ทั่วไทยและอาเซียน
บริการด้วยหัวใจ คิดถึงเคเบิลลิง
and Networking
คิดถึงอินเตอร์ลิง
ปี 2564 นี้ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นปีด้วยพลังๆ
ขอให้ได้รับแต่สิ่งดี
มีสุขภาพแข็งแรง
ก้าวผ่านได้ทุกอุปสรรค
ราบรื่นทุกกิจการ
สำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
มีความสุขในทุกๆวันนะครับ
ค้าขายร่ำรวย
เฮงๆรวยๆครับ
สมปรารถนาทุกอย่างปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ